สวัสดีครับสวัสดีเช้าวัน อังคารนะครับวันอังคารที่ ยี่สิบห้า เดือน มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับสวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียงทุกท่านนะครับแล้วก็แฟนเพจร้าน พิเนตรออดิโอทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพามาชมตู้นะครับตู้ สิบแปด นิ้วนะครับ สิบแปด นิ้ว ตัวนี้นะครับน่าจะเป็น W ครึ่งท่อนนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับตู้สูตรนี้นะครับ เข้ามาอยู่ ประมาณ ยี่สิบ ใบนะครับประมาณ ยี่สิบ ใบ นะครับสำหรับอาจารย์ท่านไหนที่ยังมองหานะครับตู้ สวยๆนะครับตัวนี้ยังเดิมๆนะครับสภาพสวยๆนะครับสำหรับท่านที่ยังมองหานะครับไม้อัด ยี่สิบ มิลนะครับตัวนี้นะครับ สภาพดีมากนะครับสภาพสวยงามมากนะครับสำหรับอาจารย์ท่านไหนที่ต้องการใช้นะครับไปเก็บสีนิดๆหน่อยๆนะครับ สภาพมือสองนะครับก็ใช้งานปกตินะครับตัวนี้นะครับไม่มีบุมีพองนะครับสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับท่านที่ยังมองหาตู้ เบียดสิบแปดนิ้วนะครับไว้ใช้กันนะครับราคาเบาๆนะครับไม่ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับราคาใบละแปดร้อยบาทนะครับสำหรับท่านที่ต้องการใช้นะครับหรือว่ายังมองหานะครับตู้นะครับแวะเข้ามาชมฟังน้ำเสียงได้นะครับใส่ดอกฟังน้ำเสียงได้นะครับเป็นตู้เปล่านะครับใบละแปดร้อยบาทนะครับเป็นตู้เปล่านะครับฝากอาจารย์ทุกๆท่านไว้ด้วยแล้วกันนะครับตัวนี้แปดร้อยบาทยังไม่รวมส่งนะครับสำหรับอาจารย์ท่านที่อยู่ใกล้ๆนะครับต่างจังหวัด ต่างภาคนะครับเราสามารถส่งได้นะครับคนส่งนะครับ ตัวนี้แปดร้อยบาทยังไม่รวมส่งนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับก็ โทรสอบถามได้นะครับที่ศูนย์ เก้า ห้านะครับสอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดนะครับเบอร์อาจารย์พิเนตนะครับแล้วก็เบอร์ผมนะครับศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่นะครับฝากอาจารย์ทุกๆท่านไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับท่านที่ยัง มองหานะครับ มองหาตู้สิบแปดนิ้วนะครับไว้ใช้กันนะครับหน้าผ้านะครับหน้าผ้าตัวนี้นะครับใบละแปดร้อยบาทนะครับ ผ้ายัง ดีๆอยู่นะครับฝากอาจารย์ทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ อาจารย์ที่ยังมองหานะครับตู้สิบแปดนิ้วนะครับสิบแปดนิ้วขอบเหล็กนะครับตัวนี้ขอบเหล็กนะครับ สวยๆนะครับมีอยู่ยี่สิบใบนะครับใบละแปดร้อยบาทนะครับสำหรับท่านที่ต้องการนะครับก็แวะเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ฝากอาจารย์ทุกท่านไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ ช่องทางนะครับทาง YouTube นะครับฝากช่องทางทาง YouTube นะครับช่องโจ๊ก Channel ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ เฟซบุ๊ก เฟซบุ๊ก นะครับ เฟซบุ๊ก พิเนตคำมีภักดีนะครับแล้วก็ทางเพจร้านนะครับพิเนตออดิโอนะครับ แล้วก็ในช่องทางติดต่อนะครับ ตามที่ผมแจ้งไปนะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดนะครับ แล้วก็ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่นะครับ สวยๆนะครับสำหรับตู้สูตรนี้นะครับ น่าจะเป็น W ครึ่งท่อนนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับตัวนี้นะครับ มีอยู่ยี่สิบใบนะครับมีอยู่ยี่สิบใบนะครับสำหรับ ตู้สิบแปดนิ้วนะครับสูตรนี้นะครับแล้วก็จะเป็นสิบห้านิ้วนะครับตัวนี้สิบห้านิ้วนะครับ มีอยู่สิบกว่าใบนะครับสำหรับท่านที่ยังมองหานะครับก็ แวะเข้ามาชมได้นะครับที่ร้าน พิเนตออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเดี๋ยวผมจะพาชมอีกสูตรหนึ่งนะครับเป็น ดับเบิลยู เก้าสิบ นะครับ ดับเบิลยู เก้าสิบ นะครับ สำหรับท่านที่ยังต้องการนะครับยังมองหา ดับเบิลยู เก้าสิบ นะครับตัวนี้นะครับสวยๆนะครับใบละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทยังไม่รวมส่งครับฝากอาจารย์ทุกๆท่าน ไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับตู้ ดับเบิลยู เก้าสิบ นะครับตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้ออเดอร์หกนะครับแล้วก็ rack นะครับ rack มือหนึ่งครับตัวนี้ ตู้ออเดอร์หกนะครับก็จะราคาก็จะ อยู่ที่ สองพันหกร้อย บาทนะครับ สองพันหกร้อย บาทนะครับไม่ว่าจะเป็นเทอร์โบนะครับเทอร์โบก็ยังของแบรนด์ของร้านนะครับตัวนี้ ก็ยังพอมีให้อาจารย์ทุกท่านได้เลือกชมกันอยู่นะครับสำหรับ ตู้เบสสิบแปดนิ้วนะครับ มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ ร้านพิเนตออดิโอนะครับอำเภอดอนจานจังหวัด กาฬสินธุ์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบการรีวิวนะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ